สวัสดีค่ะเด็กวันนี้นะคะ พบกับคุณครูปอยในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวกันนะคะ วันนี้คุณครูปอยนะคะ ก็มีเพลงให้เด็กได้ร้องกันด้วย แล้วก็ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงกันเราก็จะมาเคลื่อนไหวทำความอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ โดยท่าแรกนะคะครูจะให้เด็กนะคะ ยืดแขนอย่างนี้นะคะ ใช้มือนะคะประสานกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยืดขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยืดตัวค่ะนับหนึ่งแล้วก็นับหนึ่งถึงห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ แล้วก็จะทำท่านี้ค่ะ ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครเด็กเก่งมากนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูปอยก็จะพาเด็กนะคะร้องเพลง ใครเด็กโดยเพลงที่ Kru.poysaowapa นะคะ ก็คือชื่อเพลงว่าเพลงต้นไม้นะคะ โดยรอบแรกนะคะ Kru.poy ก็จะร้องให้เด็กฟังก่อนนะคะ นั่นต้นไม้ให้ร่มเงา นี่ต้นไม้ให้ร่มเงา มาเถิดนะมามาช่วยกันปลูก บ้านของเราจะร่มเย็น ใครเด็กรอบต่อไปนะคะ แล้วก็ครูจะร้องทีละหนึ่งท่อน แล้วก็ให้เด็กนะคะร้องตามทีละหนึ่งท่อนค่ะ นั่นต้นไม้ให้ร่มเงา นี่ต้นไม้ให้ร่มเงา มาเถิดนะมามาช่วยกันปลูก บ้านของเรา จะร่มเย็น ใครเด็กต่อไปนะคะ แล้วก็จะมาร้องเพลงพร้อมๆกันค่ะ นั่นต้นไม้ให้ร่มเงา นี่ต้นไม้ให้ร่มเงา มาเถิดนะมามาช่วยกันปลูก บ้านของเราจะร่มเย็น อีกรอบนึงนะคะ นั่นต้นไม้ให้ร่มเงา นี่ต้นไม้ให้ร่มเงา มาเถิดนะมามาช่วยกันปลูก บ้านของเราจะร่มเย็น ใครเด็กเก่งมากเลยนะคะ รอบต่อไปนะคะ คุณครูปอยก็จะพาเด็กนะคะ ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ทำท่าทางประกอบด้วยค่ะ ถ้าเกิดเด็กพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเต้นประกอบเพลงกันเลย หนึ่ง สอง สาม นั่นต้นไม้ให้ร่มเงา นี่ต้นไม้ให้ร่มเงา มาเถิดนะมามาช่วยกันปลูก บ้านของเราจะร่มเย็น นั่นต้นไม้ให้ร่มเงา นี่ต้นไม้ให้ร่มเงา มาเถิดนะมามาช่วยกันปลูก บ้านของเราจะร่มเย็น ใครเด็กเป็นไงบ้างคะเด็กเต้นแล้วก็ร้องเพลงตามครูได้ไหมคะ ใครเด็กเด็กๆนะคะ อย่าลืมไปหัดร้องแล้วก็เต้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอเต้นมาให้ครูดูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย